สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับกลับมาพ้อกันบรรยากาศวันหยุดนะครับผมพี่น้องมืดๆค่ำๆกับบรรยากาศฝนตกนะครับผมก็เป็นวันเสาร์เนาะพี่น้องก็ไปซื้อสิ่งซื้อของก็มานะครับผมมื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆเงินเดือนออกคิดยากตั้งแต่โดนแล้วแต่ว่าเงินเบิดสะก่อนนะครับผมก็เลยบ่บ่ได้ซื้อมาเฮ็ดกินนะครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะเมนูมื้อนี้นะครับผมผมสิเฮ็ดสำหรับเมนูกะ อันนี้ครับผมพี่น้อง ผมสิกินซอยจุก้อยเนื้อแซ่บๆครับผม อันนี้เนี่ยว่าซื้อมาแต่เมื่อวานนี้พอดีแล้วก็ใส่ผักหลายๆเลยครับผมพี่น้องอันนี้ผักสลัดเนาะ เนาะผักสลัดต้นหอม ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งก็มีอันนี้ผักหอมป้อมปุ่นครับผม ต้องกินหลายช่วงนะครับผมพี่น้องเงินเดือนของของก็ออกเนาะเงินเดือนเพิ่งออกครับผมแต่ที่เต็มตู้นะอย่างน้อยนะครับผมพุ่นนะเบิ้งข้างบนนี่ครับพุ่นนะน่ากินนะ อัดเต็มเลยบัดนี้นะครับผมพี่น้องกินได้สองเดือนเดือนสองเดือนพุ่นแล้วครับผมนี่ อ่านะครับผมปั๊บ ปั๊บนี่ครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะ เทียบๆนำกันเลยครับ อ่าผม เมนูวันหยุดโอ้ย เมนูวันหยุดครับผม แต่ว่ามื้อนี้ผมซินึ่งข้าวเหนียวพร้อมเด้นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวนึ่งข้าวสักก่อนเนาะมาเข้าไว้อยู่นะครับพอนะ ข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะครับผมเดี๋ยวนึ่งข้าว สักก่อนครับผม แซ่บๆบ่มีธุระ แต่โทรหาเพราะว่าคือฮอน แลกเหรียญมาหยอด ตู้โทรศัพท์ยิ่งรำคาญ อ่า หนึ่งสองเที่ยวครับผม มันจะดีนปึ๊บ ปั๊บ เนี่ยเรียบร้อยแบบนี้นะครับผมนึ่งเข้าสะก้อน ครับนี่เรียบร้อยเดี๋ยวรอข้าวสุกก่อน เดี๋ยวล้างผักสะก้อนครับผมพี่น้องอันนี้ผักสลัดเนาะผักเหี่ยวเลยครับผมผักจนว่าเหี่ยว <laughs> โอ้ห่างเลย แต่ว่าก็กรอบเดียวผมผักสลัดไอ้มัดนี่ผมซื้อ ร้อยสามสิบแปดเยนครับผมพี่น้องประมาณถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราที่ประมาณจากบาทวะ ร้อยหนึ่งยี่สิบสี่ประมาณสามสิบกว่าบาทเนาะถ้าคิดเป็นเงินบ้านเรานะครับผมนี่ ผักสลัด อืมว่ะ พันผักใส่หลายๆนะครับผมพี่น้อง อันนี้ผักสลัดนะครับ โอ้มีผักแตงเนาะ อันนี้ผักกวางตุ้งครับพี่น้อง ผักกวางตุ้งนี่สองอันนะครับผม ถุงนึงนะ ถุงนึงนี่ผมซื้อร้อยเยนพี่น้องประมาณยี่สิบสี่บาทนะครับผม ผักกวางตุ้ง มันต้องผักหลายๆ กินเนื้อกินไข่กินลาบกินก้อยนะครับผม เมื่อตั้งกับที่ซอยจุแล้วก็คุยกินเลย อู้น้ำลายแตกเห็นครับพี่น้อง <laughs> เออครับผม เดี๋ยวล่างดีๆสักวันนะครับ กินค่อยแซ่บตัว โอ้โอ้น้ำอุ่นตัวนี้ ผักกระชีเฮา เรียกว่าผักหลายๆเป็นเลยๆมื้อนะครับผม หนาว ฝนตกเบิดมือครับ ไปซื้อของของก็มามื้อน่ะ นี่ครับผมอืม เฮ้ยว่ะ สะใจดีผักหลายขนาดเลยแล้วก็อันนี้ลืมอันนี้ อันนี้ผักชีนะครับผมว่าผักหอมป้อมเนาะ อันนี้ผมซื้อหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเยนก็สิประมาณ สี่สิบบาทไปนะครับผมคิดไปประมาณสี่สิบบาทเพิ่นก็สามสิบเจ็ด สามสิบแปดบาทประมาณนี้แหละ นี่ครับผมพี่น้องมัดนึงครับ โอ้ยังหอมเลย ผักหอมป้อมหรือว่าผักชีบ้านเรานั่นแหละนะครับผม เฮ็ดพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะคือที่คักวะ นี่ครับเอาลืมต้นหอมมาไปเอาต้นหอมก่อนครับ ตอนอันนี้ก็สิเป็นต้นหอมเนาะ ต้นหอมนี่ผมก็ซื้อกำนี่ก็ร้อยเยนเหมือนกันครับผมพี่น้อง ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็สิประมาณจาก ยี่สิบสี่บาท ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บาทประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง ปั๊บเอ้ยผักยังหลายเลยวะ คุณครับผม สะใจอีหลีมันเนี่ยผักหลายแฮงนะครับ นี่ก็เสียนเบื้องเนี่ยก่อนนะครับผมซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับ พี่น้อง มันเป็นเนี่ยงวนมงัวให้เขาด้วยนะครับผม อันนี้แพ็คนี่ผมซื้อ หกร้อยเก้าสิบ หกร้อยหกสิบเก้าเยนนะครับผมพี่น้องรวมภาษีแล้ว ซิประมาณจากเก็บสองร้อยบาทไปเลยครับผม เพราะว่าห้าร้อยนี่ก็สิประมาณร้อยห้าร้อยเยนนี่ก็สิประมาณร้อย ร้อยร้อยสิบสองบาทนะครับผมก็สิประมาณนี้แหละ ประมาณร้อยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้เนาะ อันนี้อหย่างวะเนี่ย บ่รู้ละอันเนี้ยอันนี้ที่เป็นไอ้ เกลือกับไอ้กระเทียมนี่ผมมาแถมมานะครับ แต่ว่าผมซิอันนี้ ผมเมื่อกี้นึงสินะเด็กน้อย ผมซิซอยจุก้อยกินเลยนะครับผม ล่างเด็กน้อยกัน อืม คุณนะเบ้ยวะ สอนผักพี่น้องถึงผักถึงเนี่ยวะนะจังนะครับผม เดี๋ยวรอเข้าสุกก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวซ้ายข้าวเราค่อยไปเฮ็ดกินซอยสดๆกินนำกันนะครับผม เราเบิ่งนำกันเลยครับ อืม อืม ในขณะที่รอหม้อข้าวสุกพี่น้อง เดี๋ยวไอ้ซอยผักเฮ็ดเกี๊ยวสักก่อนนะครับผมซอยต้นหอมไว้เฮ็ดเกี๊ยวนะครับ เกี๊ยวขมๆนะครับผมเนี่ยดีกับต้มเอาดอกนะครับผมพี่น้องอันนี้ก็เป็นดีงวนเนี่ยซื้อเป็นพกมาแล้วก็มามาต้มมาปรุงเอานะครับผม ขมจนย่างเด้าพุ่นแหละ <laughs> นี่ครับผมโอ้คือตำเลยวะใส่โต๊ะนั่งเฮ็ดถ่ายคลิปเลยมื้อนี้ครับผมพี่น้อง แต่สิตำแน่หน่อย นี่ครับผม โอ้หอมอ่ะ น้ำลายแตกครับ <laughs> โอ้จะเป็นเครื่องเป็นเนรเลยเนาะพี่น้อง เออเออขอขายของเลยเด้อครับผม น้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับพี่น้องผู้ใดอยากอุดหนุนกันผู้ใดอยากเอาไปซีมเบิ้งกะทักเข้าไปในเพจผมเลยเด้อครับผมทักเข้าไปในเพจผมเลยพี่น้องเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับผมพี่น้องผู้ใดอยากอุดหนุนผมก็ได้เนาะขายของซะก่อนจึงค่อยกินข้าวนะครับผม <laughs> เฮ้ยว่ะ โอ้ยลืมซื้อแนวมาแก้นะครับผมน้ำลายแตกเลยว่ากินจังซี่ว่ามีแนวแก้เนาะพลาดที่ดีครับเดี๋ยวรอหม้อเข้าซะก่อนครับสุกไปล่ะ สุกไปเนาะ หอดคิวน้อยครับผมพี่น้องหนึ่งกำลังพอดีเลยนะกินคนสองคนนะครับผม เดี๋ยวซิดไส้อีกน้อยก่อนนะครับ นี่ได้การแล้วครับผมเดี๋ยวอีกจักน้อยครับนี่จักน้อยกับไส้เลย ให้มันหุ่มๆจักน้อยสักก่อนเนาะแก้วขมๆโอ้น้ำลายแตก ดังดอกสะแบงเคยบานอยู่กลางท้องนา นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้องสุกแล้วครับ อืมมา ควันหุยๆเลยฮ้อนๆเนาะเข้าฮ้อนๆเลยนะปึ๊บ ขาดเป็นอย่างแก่วะพี่น้อง นี่ครับ อือหือ กินข้าวเหนียวนี่แซ่บๆอืมครับผมกล้องเข้ากะส่งมาแต่บ้านพุ่นเหรอครับ นี่ โอ้บ่ได้เอาน้ำใส่ดีป่าวะเข้าก็ติดหวดไปพี่น้อง ปั๊บ นี่ เรียบร้อยเลยนะครับผมไปไปนะ ไปเฮ็ด กินข้าวซอยจุก้อยเนี่ยนำกันครับผมมาเด้อ มาครับผมเป็นพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดเจียวสักก่อนครับ อันนี้สิกินดีงวาเนาะนี่ครับผมต้มเอาเองเด้ครับผมแซ่บๆดินัวนัว ขมจนย่างเด้าจังผมว่านะครับผมนี่ครับ ไม่ต้องใส่หลายนะครับ เดี๋ยวมันสิย่างเด้า <laughs> ให้พี่น้องมาใกล้ๆกันครับผม แก้วนี่แต่ละคนนี่คิดว่าคือกันเด้เนาะ นี่ครับผม น้ำปลา อืม นี่ ปั๊บ แต่ว่าสูตรผมนี่ใส่อันนี้พร้อมดิใส่ปลาแดกพร้อมครับผมพี่น้องเกี๊ยวขมเนาะ มันสิหอมนะครับผมครับ ขาดบ่ได้ได้บาดได้ไหม ผงนัวครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายหวานจ้วยๆ <laughs> ครับผม อันนี้สิเป็นรสดีเนาะใส่รสดีพร้อม พอให้เป็นกลิ่นหอมนะครับผม แล้วก็น้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับพี่น้อง นี่อืม มันหยุดถึงสิแล้วครับผมเงินออกหันมากินเนี่ยเนาะ พริกครับผมพริกเผ็ดเผ็ดดิอันนี้ส่งมาแต่บ้านเด่นพริกผงครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ตบท้ายด้วยข้าวคั่วหรือคั่วข้าวนะครับผมคั่วไม่ไหม้เลยเนี่ยพี่น้องคั่วเมื่อวานครับผม นี่ครับอืมว่ะ หอมหอมข้าวคั่วครับ อืมว่ะใส่ครบไปเหรอไม่ลืมแล้วบ่ คนไทยคลิปมันซีนี่สิมักลืมใส่นั่นใส่นี่ดีดีดีนะครับผม อืมว่ะ ผมนะผมเฮ็ดเกี๊ยวนะผมบ่มักข้นดิ ผมมักให้มันเป็นน้ำตัวเลี้ยงตัวเลี้ยงสิแหละครับผม มันค่อยแซ่บ อุ้ย ขมจนย่างเด้าอีหลี หอมใส่ครับบัดนะ นี่ มันบานหมดเลย ขาดแต่แนวแก่ก็อย่างว่าโอ้ยเนาะ คิดบ่สวดไปผมก็ได้ลืมข่าว โอ้น้ำลายแตกครับผมพี่น้องเบิ่งแก้วผมครับ เบิ่งดูล่ะ แต่แก้วก็กินขาดแล้วครับผมพุ่นน่ะ โอ้โอ้โอ้บ่ไหวบ่ไหว ขออนุญาตด้วยครับผม ขออนุญาตเอาจาก เอาจากตอนก่อนนะครับ <laughs> บ่ไหวพี่น้องอืม อืม สามคูณสามเนาะบ่สี่คูณสี่ดอกครับ อืมจกข้าวเหนียวใส่พร้อม อยู่เข้าอยู่เข้าอืมว่ะ เบิ่งครับ พี่น้องมาครับผม ซิมก่อนเด้อเด้งเด้อ อืม อือหือว่ะ โอ้ เข้าท่าคักแต่โอ้โหเลย อืม ควายไปพร้อมกินไปพร้อมครับบัดที่นี่ มาเด้อมาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้องซอยจุนะครับบ่ก้อยดอกกินจังซี่ละมื้อน่ะ โอ้โตนี่สูงพุ่นเนาะผมก็สูงต่ำโพด จังซี่ละครับผมนี่ มันบ้านเฮานะครับผมพี่น้องอย่าไป ยึดติดอย่าไปอิหยังมากมายครับ ยึดโลกสวยก็พอแล้ว อืมมา โอ้คักอยู่ อืมมา หลายคนน้ำตายแตกน้ำผมเราเด้ ห่อผักตัว นี่ครับผม ห่อผักพี่น้อง นี่ครับ มันซีเลยป่ะนะอืมมา ครับ อืม ปาดตัว อืมเนาะ เข้ากับฮ้อนๆไปได้หรอไปเนาะ อืม โอ้ป่ะแต่บ่มีเครื่องในเนาะผมผมผมบ่กินพวกเครื่องในงัวเด้พี่น้อง ซุ่มตับนะบ่กินแต่ว่าซุ่มผ้าขี้ริ้วกินอยู่แต่ว่ากินตับบ่ได้ครับผมเพียงแต่ว่าเป็นตัวเละตัวเละอยู่ผมมักมัก อือหือ อืม เราอยากนำกันนะครับผม กระเทียมครับ อือหือ อืมครับอ่า แซ่บพี่น้องนี่ซอยสดๆเลยล่ะครับผมนี่ ซอยจุ <laughs> อืดว่ะ มีสามสิบกีบใส่เนาะคือที่คักว่ะ ต้องกินจังซี่เด้เพิ่นว่าพันผักจังซี่ครับผมนี่ อืมว่ะ จำแก้วพี่น้องปาดโถ อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ อืม ลาวผักใส่หลายๆสิพี่น้อง อืม อือหือ แซ่บ อืม ผักก็ย่างหวานเลยครับ อือหือ ครับตุ้ย อืม อือหือ อืมแซ่บ โดนๆกินเที่ยครับผม กินดูหลายครับบ่บ่แซ่บพี่น้อง อืมว่ะ <coughs> เฮ็ดซูชิอีสานกินลองเบิ่งกันนะครับ <laughs> ญี่ปุ่นเอาเนี่ยพันเนาะ เอาสาหร่ายพันเนาะเราก็เอาเนี่ยพันตัวซูชิอีสานครับผม อืม เห็นบ่เราก็ใส่ผักพร้อมกันนะพันผักใส่พร้อมครับผมพี่น้อง ซูชิอีสานบ้านเฮาครับผม นี่ครับ <laughs> นี่ครับผมซูชิอีสานบ้านเฮาครับผม <laughs> จุย อืม ผักกวางตุ้งสดๆเลย กรอบๆเลยพี่น้อง อืม อืม แซ่บ นะครับ อือหือ อืมครับ โอ้เผ็ดพี่น้อง อืม แซ่บไปแล้วครับผมกินจะเลย อืมอ่ะ อือหือ อืม แก้วย่างนัวเลยครับ ผักกระหวานหวาน กวางตุ้งกรอบดีดีครับ มาสิก้อยอยู่บ่ก้อยดอกกินสิแหละเนาะ กินสิก็อิ่มแล้วครับผมพี่น้อง อืมว่ะ ครับผม อือหือ ผักอันนี้ต้นน้อยแต่ว่าหอมเด้อ ซุมต้นบักใหญ่หั่นมันมันสิบ่หอมปานใด อืม แต่ว่าคนญี่ปุ่นบางคนเขาบ่กินเขาว่ามันขิวมันเหม็นว่าซั่นเนี่ยผักไอ้ผักชีผักหอมป้อมบ้านเรานะครับ อู้เผ็ดพี่น้อง นะครับผม ตัวเองสิ อืม บรรยากาศมันอยู่ที่ประมาณนี้แหละ ฝนตก ตกเบิดมือเลยครับผม เบิดมือเบิดคืนพี่น้อง หอนมืออื่นเศร้ากักหนึ่งครับ อืมอ่ะ นะครับ คันผักหลายนี่แซ่บโลต้นซอยจุเลย อืม ปาดโถว่ะ โอ้ลงทุนเบิดประมาณพันหนึ่งนะพี่น้องพันเยน ซื้อผักซื้ออย่างพร้อมนะครับผมถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็ที่ประมาณจากสองร้อย สองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้ ก็ถือว่าอิ่มนะครับผม นี่ได้กินอีกคาบหนึ่งพอดีเนี่ยสิก้อยอยู่นะครับผมเนี่ย กินสักนิดก็อิ่มแล้วมื้อเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะครับผมเอาอืดวะเผ็ดเอาห้อนหูวืบๆเลยครับ ครับผม อืม อื้อหือ ขออภัย สำหรับคนที่เพิ่นบ่ บ่กินดิบนะครับผมพี่น้อง มักบ่คือกันเนาะคนเฮาเนาะมักไผมักมันนะครับผม มักจังไหนก็กินจังซั่นล่ะนะครับแต่ว่าโดนกินเที่ยอย่ากินดูเด้อมันบ่ดีปานใด นะครับผม มันเปียง <laughs> เนี่ยแพงนะครับ อืม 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 กินจังซี่ก็คิดฮอดแต่ยามบุญยามงานแล้วบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ ยามเกี่ยวข้าวเอาข้าวขึ้นเล้าจังซี่เนาะซอยจุจังซี่แหมโอ้คักเลยนะ อื้อหือ อืม โอ้ผมอิ่มแล้วครับ พอแล้วล่ะพี่น้อง แน่นท้องครับผม กินเนี่ยนี่เอาการรถตัว อืมผ่านผักหลายๆกันตอนนี้ตอนสุดท้ายแล้ว นะครับผมนี่ โอ้เอานี่ครับ ตอนสุดท้ายพี่น้อง อืม อือ ผักก็กรอบกรอบ อืม โอ้ยอิ่มแห้งครับบ่ไหวแล้วพี่น้อง อืม ที่ของเขานี่ไปเอาของก่อนนะ <coughs> อู้ว่ะ ผักมันหลายมันเลยแซ่บพี่น้อง นัวดีครับ อืม อือหือ อืม จากตอนก่อน อ่า เผ็ด นี่ครับ อืม หวานย่อยๆน้ำนี่ใส่หรอ อ๋อป่ะ โอ้ย บ่เบิดหรอกครับผม อันนี้ก็ที่ซอยแล้วก็ก้อยก้อยแล้วก็เอาไปคั่วไปกินมื้ออื่นนะครับพี่น้องกินได้สองคาบกันเด้นะครับผม นี่แหละครับผมพี่น้องบรรยากาศวันหยุดเนาะหลังจากเงินเดือนออกก็ซื้ออยากกินอย่างก็ซื้อกินแน่อย่างน้อยนะครับผมเฮ็ดงานมาเมื่อยก็ โอ้สามสิบมื้อพุ่นเนาะพี่น้องเนาะซอสิกุ้มเดือนซอซอสิสิ้นเดือนบ่ล่ะ วันนี้ซอเงินสิออกอีกว่าที่ไหนนะครับผมพี่น้องโอ้ ของผมนี่ตัดวิกทุกสิ้นเดือนแล้วก็เงินไปออกวันที่สิบห้านะครับผมพี่น้องของทุกเดือนนะครับผม เป็นยังไงครับผมพี่น้องว่าเป็นตาแซ่บบ่ผมกินนะครับผม <laughs> บ่เป็นตาแซ่บดอกเป็นตาขี้เดียด <laughs> มากไก่มากมันนะครับผมพี่น้องบางคนก็บ่กินดิบเนาะบางคนก็มักแท้ที่ก็กินทั้งทีนะครับผมพี่น้องบรรยากาศบ้านๆเฮานะครับผมคลิปก็สิเป็นสไตล์แบบนี้แหละนะครับผม แล้วก็ผู้ใดที่อยากมาอย่างเด็กก็พี่น้องศึกษาข้อมูลให้มันดีซะก่อนนะครับผมถามรายละเอียดเขาเข้ามานะครับซะก่อนนะครับผมเจ้าของคิดว่าคันถ้าคันถ้าเจ้าของบ่ฟ้าวไปว่าหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่เป็นตามาอยู่คันถ้าสิมาแบบฟ้าวๆกดดันเจ้าของสองปีสามปีกลับบ้านมีเงินเพชรเฮียนเฮ็ดซานซื้อรถซื้อลางสิก็ บ่ได้ดอกนะครับผมพี่น้องถ้าว่าไปเจอม่องงานดีอีหลีงาน โอ ที หลายเงินเดือนหลายอีหลีนะครับผมพี่น้อง นะครับผมเพราะว่าตรงที่เพราะว่าตอนนี้เลทเลทเงินมันมันถือแข็งพี่น้องเลทเงินตอนนี้นะครับผมหมื่นเยนแลกได้อยู่ประมาณ สองพันสาม สองพันสี่ ประมาณนี้นะครับผมพี่น้องเดือนนึงก็คูณไปประมาณสิบ สิบใบก็ที่ตกอยู่ประมาณ สิบใบนะพี่น้องแต่ว่าแสนเยนที่ได้อยู่ประมาณสองหมื่นสามพันกว่าบาทหรือสองหมื่นสี่พันประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าอย่างที่บอกนี่คือว่าบ่อยากให้แบบว่ามาโลกมันมันมันท้อได้พี่น้องบางทีเรามาเจองานเจอนั่นเจอนั่นตัวนู่นตัวนั่นตัวนี้เจออย่างจังสั้นจังซี่ที่แบบว่ามันก็คือความคิดเจ้าของที่เจ้าของหวังไว้ฝันไว้จังซี่นะครับผมคืออย่างผมว่าหั่นล่ะมาให้งานอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมพี่น้อง คนสมหวังก็หลายคนผิดหวังก็หลายนะครับผมแต่ว่าทุกคนมันก็ต้องมีหวังบ้างแหละบ่ล่ะครับผมหวังนั่นหวังโน่นหวังนี่บ่ล่ะนะครับผมพี่น้องบางทีมันก็บ่คือจังเราคิดไว้นะครับผมบางทีเรามาเจองานงานก็บ่ค่อยมี โอ ที เงินเดือนออกมาแล้วหักค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟเอาไว้อยู่ไว้กินเจ้าของแล้วส่งบ้านเดือนละซ้ำนั่นซ้ำนี่มันก็บ่คือจังเราคิดไว้ก็หลายนะครับผมบางคนก็ได้สี่ห้าหมื่นก็มีบางคนส่งบ้านสองหมื่นสามหมื่นก็หลายนะครับผมพี่น้องก็อย่างผมนี่ก็แค่สามหมื่นต้นๆนะครับผมณช่วงนี้นะครับผมพี่น้อง ส่งสี่หมื่นนี่ก็คือว่ายากยากเลยนะครับผม แล้วกะอย่างอีกแล้วกะคือว่าของทุกอย่างที่ไปซื้อน่ะเครื่องใช้เนาะอยู่ในกินนี่ขึ้นทุกอย่างนะครับผมพี่น้องคือจังผมถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเนี่ยเอาเงินไว้กินไว้ใช้เจ้าของเดือนละสี่หมื่นถึงห้าหมื่นเยนเนี่ยนะครับผมพี่น้องส่วนครบรอบเงินออกมาบางเดือนก็บ่เหลือเลยนะครับผมคือจังเนี่ยผมผมเอาไว้สี่ใบนะตอนน่ะตอนนี้เบิดละนะครับผมพี่น้องจ่ายค่าเนี่ยก็เจ็ดพันกว่าแล้วเห็นบ่ซื้อข้าวซื้อเครื่องใช้ก็หนึ่งหมื่นกว่าเยนแล้วมื้อนี้ไปซื้ออัน ไปซื้อพวกเครื่องปรุงนี่ก็เบิดไปแล้วเจ็ดแปดพันเยนแล้วแม่นบ่ล่ะครับผมนี่เมื่อวานนี่ก็ไปซื้ออย่างอีกกะจิกะจุกก็เบิดไปสี่ห้าพันแล้วมาซื้อของมาใช้บ้านนี่นะครับผมพี่น้องนี่แหละที่ผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะอยากให้พี่น้องตัดสินใจแล้วอยากให้พี่น้องเปรียบเทียบเบิ่งว่า มันเป็นจังไดมันมันมันเป็นตามาบ่เสียมา สามสี่ แสนนี่มันบ่ฮอดสี่แสนดอกบ่ฮอดสามแสนดอกประมาณสองแสนกว่าๆเนาะผมก็เว้าไปหลายโพดสองแสนแสนสองแสนสามแสนเนี่ยมันมันมันสิคุ้มค่าบ่นะครับผมเพราะว่าอย่างว่าที่เพราะว่าคันถ้ามาลงบ่บ่กดดันเนี่ยพี่น้องแบบว่าครบสามปีแล้วสอบต่ออีกจังซี่ไงไปเรื่อยๆจังซี่นะพี่น้องซึ่งมื้อนี้มันอยู่ได้เป็นสิบปีพุ่นนะครับผมตอนนี้เขาเปลี่ยนกฎหมายใหม่บ่เขาเปลี่ยนระบบใหม่แล้ว คันถ้าผู้ใดอยู่ครบสามปีปุ๊บแม่นบ่แต่กี้นี่พวกผมนี่สิได้ต่อสองปีซะก่อนนะครับผมต่อสองปีแล้วก็ต่อห้าปีนะครับผมบัดนี้เขาบ่ได้เฮ็ดแบบแบบไอ้หมู่ผมแล้วบัดนี้เขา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 ไอ้สิเปลี่ยนใหม่นะครับผมพี่น้องถ้าอยู่ครบสามปีปุ๊บสอบผ่านปุ๊บนู่นนี่นั่นปุ๊บเขาก็จะต่อให้อีกห้าปีเลยนะครับผมพี่น้องอยู่ได้อีกห้าปีแต่ว่าสัญญาก็ต่อปีปีต่อปีคือเก่านะครับผมอันนี้คือว่าทางองค์กรทางบริษัทเขาเขาแจ้งมาแบบนี้นะครับผมพี่น้องแต่ว่าของผมนี่อันจบสามปีแล้วของผมนะจบสามปีปุ๊บแล้วก็ต่อสองปีปุ๊บมันก็จะมาต่ออีกห้าปีตัวนี้ก็เป็นสัญญาปีต่อปีบ่รู้ว่าจะได้อยู่จากปีอีหลีบ่รู้ว่าผมจะอยู่ฮอดเมื่อใดบางทีอยากไปบ้านก็สิเมียบ้านก่อนอย่างประมาณนี้นะครับผม เอาสั้นละนะครับผมพี่น้องที่เว้าไปกะแชร์ให้ฟังเว้าให้ฟังให้ซื้อนะครับผมชี้จังไดพี่น้องก็ตัดสินใจเอานะครับผมการสำหรับคลิปนี้นะครับก็ที่ขอจบไว้ซ้ำนี้แล้วนะครับผมพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจังไดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอย่างอยากถามอย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผมพี่น้องหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เนาะแล้วก็ผู้ใดสนใจน้ำพริกกากหมูนะครับผมพี่น้องทักเข้าไปในเพจผมเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมพี่น้องทักเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมพี่น้องผู้ใดอยากอุดหนุนกันเนาะนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ โอ้ยเผ็ด